ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม เคลื่อนไหวหรือฟลิกนั่นเอง
มันจะไปดีกันแล้ว
โอเค
ลงในเวลา
ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม
เออมันอันนี้พออยู่อันนี้นะเข้าเอามาอยู่เนาะ
ก่อนไปดูคลิปด้วยกระดิ่งจะกดก็ได้นะ จะได้ดูคลิปก่อนใคร โอเค เดี๋ยวไปดูในตัวเกมกันเลย โอเคทุกคน คือผมไปเล่นหลังไมค์มาแล้วนะ
น้ำโตนบอก
ก็โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้ผมถึงผมมาที่พัทยานะ ก็โอเคเดี๋ยวเราก่อน
ลูกค้าทำอะไรลูก
โอเคครับทุกคน ถ้าคุณสังเกตอะคุณจะเห็นครับ เมื่อกี้ผมหลุด โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย โอ้นั่นโอเคทุกคนเล่นต่อนะ เมื่อกี้คือแม่ผมพูดนะ ก็เลยต้องปิดไมค์ก็เลยต้องหยุดไว้ก่อนนะ โอเค อุ้ย อะไรอ่ะ มันมาจากไหนอ่ะมาเล่นต่อ ไหนอะอยู่ไหน มันอยู่ไหนตัวอะไรหัวใจ อุ้ยมันต่อต่อต่อชิวๆแต่ไม่ชิวละฮะกระเป๋าเดินทางไปพักผ่อนอุ้ยร้องเพลงโอ้จะร้องทำไมเอ้าเฮ้ยมันโปรมันโปรเออมันมันอยู่นี่มันอยู่นี่เฮ้ยมันเห็นผมได้ไงยิงมันให้ตายเลยขึ้นแบบรวดเร็ว
ยุงไหมล่ะยุงไหมล่ะยุงไหมล่ะให้มันนอนดีๆยุงจะกัด
เอ้า ผมจบแล้วทุกคน
ให้มันนอนตรงนี้
โอ้เอาเอา
นอนได้ไหม
ไปไปไปดูกันต่อไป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 
เริ่มเอานมจะก็ดีเออจะก็
เอ๊ะ
มีแรงนะ
เฮ้ยมันมองไม่เห็นนี่อันนี้ไงนะครับผมบุ้ยมันเก่งจังอ่ะเออผมไม่ตายเฮ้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 ยไอ้นั่นไอ้หมอนั่นเฮ้ยเฮ้ยมันมาจากไหนมันมีสองตัวมีเสื้อขาวสองตัวปัญหาคือหน้ามันเหมือนกันมันแยกไม่ถูกนี่นี่มันยิงผมโดนนี่มันฟันผมโดนนี่ไง โอเคไปไปดูกันต่อ โอเคอืมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอเคไปดู ว่ามันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มันมาจากไหนอ่ะ เออมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยโดนโดนฮึบนี่โดนโดน มามาเฮ้ย โอ้มันย่องหลังอ่ะโอ้ไม่เล่นละ โอเคสวัสดีครับทุกคน ไม่ใช่เดี๋ยว โอเคสวัสดีครับ